สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ เราจะมาเล่นเกมขุมทรัพย์แห่ง Aztec นะคะทุกคน เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ bet 10 บาทเลยละกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เล่นกันไปเลยเรา นี่สีแดง ไปกันอีกครึ่งกระดาน เขียวมาแล้วน้ำเงินอะ น้ำเงินไม่เข้านะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่471 บาท ถือว่าโอเคอยู่ทุกคน อ้าว ไปสีเขียว น้ำเงิน ยังเจมาก่อน นี่น้ำเงินมาของแท้ทุกคน ไปต่อที่เคนะคะ ไม่ต่อด้วย เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ 353 บาทนะคะ เอาไปกันที่ A นะทุกคน เอาต่อที่สีน้ำเงินนะคะ นี่ไปกันอีก ต่อได้อีกทุกคนมาเค ไปเคจริงๆว่ะ ไปเข้า 10 มา 10ไม่เข้านะทุกคน เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่888 บาท 50 สตางค์นะคะ888เลยนะคะ เอาเจ เอาไปกันที่เคแล้ว นี่10มา เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่216 บาทนะคะ เอาล่ะ scatter เรามา3ทุกคน นี่ตัวที่4มาเว้ย มีคิวมา ไปต่อได้อีก หรือเปล่า เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหมุนฟรีกันที่10หมุนเลย มาเริ่มเลย มาดูว่ารอบนี้จะได้เงินรางวัลกลับไปเท่าไหร่นะคะ เอาไปที่เคนะคะ เอาล่ะ scatter จะมาอีกไหม ไม่เข้า หมุนฟรีรอบนี้ได้เงินรางวัลไปที่202 บาททุกคน โอเคอยู่นะ202 บาทนะฮะ นี่ตัวแพง ได้กันไปที่240เอาเจมา10มาสีน้ำเงินเข้าไหม โอเค สีเขียว สีน้ำเงินไม่เข้านะทุกคน เงินรางวัลรอบนี้ได้ไปที่221 บาท ก็ถือว่าได้อยู่นะคะ ได้อยู่ที่แปลว่าได้นิดหน่อย เอาสีม่วง นี่ไปที่เจนะคะ สีเขียว มาทุกคน สีแดงเข้านะคะ เอาเงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่479 บาท เอาล่ะทุกคนวันนี้เราก็ขอจบการเล่นเกมกันไปเพียงเท่านี้ก่อน ใครที่ชอบให้เรามาเล่นเกมให้ดูแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ